ดูดวงชาวราศีธนู ดวงเอ็มมาจัดเต็ม ชะตาเจอดี ใครอย่าคิดทำลูกข้า ลูกข้ามีบุญกุศลวาสนา ข้าพเจ้าเลี้ยงมาอย่างดี อดีตชาติปกปักคุ้มครองรักษาประคบประหงมมาอย่างแรง ชาวราศีธนูเทพมาจุติ ชะตาโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาในปี 2567 ชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะทำอะไรก็สุขสมสมหวัง จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาก็อย่างก้าวกระโดด จะเจอใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภศัตรูหมู่มารแพ้พ่าย สิ่งใดที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะพลิกผันแปรเปลี่ยนอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เงินทองเขาเรียกว่าได้อย่างก้อนใหญ่ ธุรกิจการงานการเงินการค้าค้าขายสิ่งใดก็จะราบรื่น ดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่ง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ โชคชะตาราศีธนูตัว M ปี 2567 นะครับ ก็บ่งบอกถึงลายมือ M นั่นเอง นะครับใครทำลูกข้าเองได้รู้ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับ เทพเทวดานางฟ้าคุ้มครองอยู่ นะครับ ท่านจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงแม้ใครบางคนเพียงแค่เอ่ยวาจานะครับ ก็เกิดโทษนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแปรเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไข นะครับ มีดดาบล้อมรอบเจ็บปวดโรคร้าวแสนทุกข์ทรมาน เงินทองไหลมาเทมาประสบเร็จได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย ผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาให้นะครับดวงดาวต่างๆหมุนเวียนแปรเปลี่ยนผันไป นะครับเข้ามาเจอพบปะพูดคุยเจรจาต่อรองเงินทองไหลมาเทมานะครับมีเกณฑ์โชคชะตาที่จะได้ตัดสินใจ อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นปีนี้ให้ท่านตัดสินใจครับ คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาดวงชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปตกตำแหน่งความร่ำรวย ขอทำนายว่าท่านจะรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป มีโชคลาภถูกรางวัลเลขเสี่ยงนำโชค เลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมดวงชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนได้อย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาทำตามกฎแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองมีกฎนรกกฎสวรรค์มีกฎทุกสิ่งทุกอย่างมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้พบปะพูดคุยเจรจาต่อรองได้เจอเกี่ยวกับใครบางคนที่นำพาซึ่งโชคลาภ นะครับคนคนนั้นทำให้ท่านกระวนกระวายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายใจอกหักรักคุด ท่านอดทนมามากแล้วถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้พบปะพูดคุยกับนางในฝันชายในฝัน นะครับที่เข้ามาจินตนาการภาพอันยิ่งใหญ่ นะครับแต่ทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดภายในใจลึกๆว่าข้าพเจ้าตกหลุมรักเขาเข้าแล้ว นะครับเงินทองไหลมาได้มาใครมายุ่งเกี่ยวกับลูกของพ่อบอกได้เลยว่าพ่อกับปู่ นะครับผมจะหนุนนำโชคชะตาท่านทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านบอกได้เลยว่าเงินทองจะเข้ามาจัดเต็ม นะครับเงินก้อนเงินล้านเข้ามานะครับสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค โชคดีจริงๆที่มีข่าวดีกับชาวราศีธนูตัว M ปี2507นะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองไหลมาประสบความสำเร็จ นะครับท่านจะได้สมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาประเดประดังในดวงชะตาของท่าน ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีนะครับใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภบุญบารมีวาสนามาให้ ท่านจัดแจงอย่างจัดเต็มนะครับจัดแจงอย่างจัดเต็มนะครับปีนี้บอกได้เลยว่ารวยแท้รวยแท้ นะครับ จะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากับลูกค้าก็ได้นะลูกค้ามากหน้าหลายตาที่เข้ามาซื้อจับจ่ายซื้อของของท่าน ทำให้ท่านรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีในปีนี้นะครับผมแต่ละคนรวยไม่เท่ากัน บางคนล้านหนึ่งก็บอกว่าเยอะแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นรวยอภิมหาเศรษฐีของท่านก็คือแล้วแต่ดวงของท่าน บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มสุขสมสมหวังดังใจหมายแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี